สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราครัวถอก
ครัวถอกถอก
สรุปมึงเอาหรือไม่เอา
ไม่เห็น ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เลย
เออเออสรุปเออมึงเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้บอกไม่ต้องเอาถอก
ไม่ใช่ ไม่ต้องไม่ต้องครัวถอกแต่ว่าครัวถอกปกติพวกเราครัวถอกพร้อมๆกัน
มึงเป็นคนบอกไม่เอาครัว
เอาใหม่
มึงก็บอกสิ
อ่ะเอาไป
ห้าสี่สามสอง
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรา
ครั
ครัวทอก
วทอกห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 ก
นี้เป็น EP เปิดตัวพวกเรา
ไปเลย
อ่าถือว่าเป็น EP หนึ่งแล้วกัน
อ่าฮะ
อันนี้คือเริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเราเริ่มเลยถือว่าเป็น
เริ่มยาวไปเลยนี่แหละ
EP หนึ่งของพวกเราเรามารวมตัวกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะมานั่งกินอย่างเงี้ย
ว่างไงว่าง
ว่างกันทุกอาทิตย์
ว่างจากงานที่ต้องทำประจำอะไรกันเงี้ย
ก็เลยนั่งคิด กันว่าทำคอนเทนต์อะไรดี
อย่างเช่นตอนนี้เป็นต้น
หายแล้ว
ของมาส่งครับ
ของมาส่งครับ
ของมาส่ง เดี๋ยวเรามาดูกัน
มาแล้วเหรอ
ต่อเลย
มาแล้ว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 
อ่า คือเปิญผมสั่งของไป
จ่ายตังค์ด้วยเหรอ
ก็น่าจะมาแล้ว เดี๋ยวดูว่าผมสั่งอะไรมากินเป็นกับแก้ม
มึงต้องไปจ่ายอ่ะ
แล้วกันนะ เดี๋ยวผมสั่งมาแล้วมาดูแล้วกันว่า รอบเนี้ยกูเป็นคนสั่ง กูจะไม่บอกนะกูสั่งอะไร
อ่า
อ่า เดี๋ยวพวกมึงคอยกินแล้วกันว่ากินได้ก็กิน
เก็บเงินกับคนนี้พี่ เสื้อดำเสื้อดำเก็บเงินกับเสื้อดำ
เออ มันเอ่ยแล้วมัน
อ่ะปัญหาคือใครจะทำ
สั่งอะไรมา
กูเห็นว่าในไม่กูเปิดในเว็บมาเจอวันนี้เว้ย
อ่า
กูว่ามันน่าแดก แต่ว่าพวกมึงแดกได้หรือเปล่าไม่รู้
สรุปแล้วใครจ่าย
อะไรอะ
แล้วอ่ะดูแล้วกัน
ก็ถ้าเป็นของกินก็แดกได้หมดแหละ
ไประวังลงน้ำจิ้มเว้ย
โอ้ เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยหมึกเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
หมึก
ปลาหมึก
เอาปลาหมึกเหรอ
หมึกอะไรวะหมึกสดเหรอ
เขาผมดูผม
หมึกฟีดหมึกฟีด
กูอ่านมาว่ามันบอกว่าปลาหมึกแดดเดียวกูก็
อ่านตรงไหน อ่านอ่านตรงไหน
นี่นี่
อ่านตรงไหนไหนคุณอ่านตรงไหน
แน่แน่เขาคู่มือคู่มือ คู่มือคู่มือ คู่มือกินอยู่นี่ไอ้สัตว์นี่ปลาหมึกแดดเดียว
กิบเลยนะไอ้เหี้ยกิบกิบเลยกิบ
เออ
เอาว่าเอาว่า
นี่มีว่าโชว์หมึกสดผมสั่งหมึกฟีด
เอาว่า กูสั่งปลาหมึกแดดเดียวมา
อ่า
ลองแดกกับข้าวเนี่ยว่ามันจะแดกเข้าไหมกูว่ากูเบื่อไอ้เหี้ยเนี่ยเบื่อเกาเหลาเบื่ออะไรพวกเนี้ย
ต้องทอดไหม ต้องทอดไหม
ต้องทอด
หรือว่ากินดิบได้เลย
เอาว่าใครจะทอดดีอะ
ไอ้ทรงนี่ไง
น้อยออกเดจับไพ่
อ่ะกูว่ามึงทอดแล้วกันอ่ะใครว่าไอ้ซุงทอดยกมือขึ้น
ครอบครัว
อ่า
อ่ะชนะจบนะมึงทอด
อ่าชนะจบสุ่มทอด
อ้าวไอ้สา
อันนี้คือ
แง่
อันนี้คือ คือ
หมึกแดดเดียว
หมึกแดดเดียว
อืม
สวย
ดู
จาก
สวยสวย
หน้าตาดู
ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมีหมึกไข่ด้วยใช่ไหม
หน้าตา
หมึกไข่แดดเดียวเดียว
สั่งจากไหนมาสั่งจากไหน
เอ๊ะ
ในเว็บอ่ะ
มา
ไม่ใช่หมึกไข่เฮียหมึกกล้วย
เฮ้ยไอ้
เออ
เฮ้ย
ขาด
ไอ้สัตว์อุตส่าห์ไปเตรียมมาจากครัว
มาไงวะ
โธ่
ลองดูลองดู
เดี๋ยวก่อน
โธ่ครัวถอก
มึง มึงไปเอากล้วยมาจากไหนก่อน
กล้วยแม่พี่อะไร
หืมโดนแน่ผมว่า
มามาใครชิมก่อนอ่ะเดี๋ยวหน้าตาดีนะ หน้าตาดีนะ
อ่าอ่า
ขอบคุณที่ชม
แล้วแม่กูเอากล้วยวางไว้ไหนวะมีกล้วยด้วยเหรอ
ไปกูในฐานะ พ่อครัวเดี๋ยวกูลองก่อน
เออบ้านนี่บ้านคุณจริง
อ่าอ่าอ่า
ไม่รู้เลย
ไหมเนี่ย
แน่เดี๋ยวดูให้
นี่
เดี๋ยวให้เกียรติคนทอดก่อน
โหนี่หมึกไข่นะครับ
อ่า
โหไข่แน่นมากอ่ะดูโชว์ไข่หน่อยดิ
อืม
ชุงโชว์ไข่หน่อยชุง
น้ำจิ้มเจ้าไหนกัน
อ
ไข่ไม่โชว์เลย
ืมเป็นไง
ไอ้ยสอนสอนขอซ่อมหน่อยดิ
บอกว่าเด็ด
ไข่แน่นทุกตัวครับ
ไม่ใช่ ซ่อมไม่ใช่กล้อง
อืม
อ่ะต่อไปคุณแบงค์คุณแบงค์คุณแบงค์ลอง
ลอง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 
คุณแบงค์ลอง
นี่นะครับ
ดูเด้
นี่เห็นไหม เด็ดกันอย่างนี้เลย ผมอันนี้ดีกว่า ผมขอแบบ
มันถ่ายหน้าไม่ถ่ายตอนเด็กหมึกไอ้เหี้ย
ลงไป ร้อนๆนะ อืม
อ่ะโดโดโด
ผมชอบแบบผมชอบกินไข่นี่ไข่นี่คือไข่มาเลยเนี่ย
มึงเกลียดตัวเด
ขออนุญาตมือนะฮะ
มึงเกลียดตัวเด
เก็บตัวกินไข่
ได้
เก็บปลาไหลกินแตงแมงดา
ใช่ เป็นไง
อืม
น้ำจิ้มอร่อยมากคุณ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูซื้อปลาหมึกมาให้มึงแดกไอ้สัตว์
อ๋อมันมันอ๋อโอเค
อ่าอ่าใคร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 
ไข่เป็นไข่อ่ะ
อ่ะนัดลองนัดลอง
นี่เขาเรียก เปิด เปิดต่อมรับรสก่อน
อ่าอ่า
อ่า
เดี๋ยวกูย่านนั่งก่อน อ่า
เอาส่วนไหนดีวะก็กินตัวไปหมดแล้ว แดกหนวดให้ดู โอ้โหโคตรกรอบเลยเฮ้ยอันนี้
เพราะจริงๆแล้วพวกมึงต้องไปจิ้มน้ำจิ้มก่อนเว้ยเพราะมึงจะได้รู้ว่ามัน
อ๋อโอเคโอเคได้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 อะอันนี้ไม่จิ้ม
สดไม่สดอร่อยไม่อร่อย
ไอ้เหี้ยบอกเลยที่แดกไปเมื่อกี้ไม่
อ่ะ
ไม่ นี่คือไม่พอ
อ่ะเป็นไง
อะไรเนี่ย ไม่หมายถึงว่า
มีเหรอ
อ่ะคุณจะรอไหมครับ
เฮ้ยโหย
ถือว่าดี
ปลอมหรือเปล่ากูเรียกปลอมไม่เป็นด้วย
เดี๋ยวดู อ่ะลองดูว่าอร่อยไหม
อืม
อืม
จะให้เครดิตคนทอดเนี่ยคนทอดคนทอด
ขออนุญาตนะ
คุณซุงคุณซุงทอด
อืมเด็ดสัส
มา
ดูดี
ว่ามึงทอดนานแน่
เหนียวว่าเอาไว้ถือว่าเรา
ไม่เหนียว
เดี๋ยวลองชิมเนี่ย ผมขออนุญาตนะเดี๋ยวผมเป็นตากล้อง
ไม่เหนียวไม่เหนียวไม่เหนียว
ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ
เนี่ย
ได้อร่อย
เออ
แต่มึงทอดไหมบอกเลยสัส
อืม อร่อย
ดีก็ได้
เอาเหรอ
เข้มไปนิดนึง
เอ้ยว่าอร่อยนะ
เอ้ยได้นี่
นี่อะไรอ่ะ
อะไรที่เข้มปลาหมึกหรืออะไร
เฮ้ยเหี้ย
ปลาหมึกเข้ม
เออปลาหมึกเข้มไปหน่อย
อะไรเนี่ย
อืม
เหล้าก็เข้มเอ้ย
เอาหัว
ถือว่าเฟี้ยว
ถือว่าใช้ได้นะ
ได้
โคตรอร่อยอ่ะ
อร่อยถือว่าอร่อยถือว่าอร่อย
โคตรอร่อย
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะสั่ง
ฮะ
แบบสุ่ม โดยการให้จับฉลากกันว่า
หุงเลยแมนว่าหุงเลย ฮะ
ไปฉุกดีกว่าจับฉลากที่เกียจทำฉลากแล้ว
ไม่ต้องโกรธเอาเอาข้าวไปเองอ่ะ
เราจะไปทำฉลากกันว่า
เสียบปลั๊กอย่างเดียว
ใครจะได้เป็นคนสั่ง ให้เรารังสรรค์เมนูที่มันเอามากินกับ น้ำชามะนาวแก้วนี้
แต่แต่วันนี้ถือว่าโอเคนะ
อร่อย อร่อย
ถือว่าโอเคนะ
เฮ้ยกับแก้มฉันดี
ใช้ได้ใช้ได้
ถือว่าอร่อยนะ
แก้มดี
ของก็ใช้ได้
พ่อครัวไม่ผ่านหรอกเนี่ยพ่อครัวไม่ผ่านหรอก
เอาว่า เอาว่า เอาว่า
ไม่เป็นไรกินเลย
ก็พ่อครัวเดินมาชงเหล้าไอ้สัส
เอาว่าอย่างนี้ EP หน้า พวกเราจะเอาหาอะไรมาแดก กับเหล้าอีกเดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกัน
โอเค
นะส่วน
เล้งเล้ง
EP นี้ก็ลาไปก่อนพวกเราก็
สำหรับวันนี้
ขอกินเหล้าต่อแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวดูบอลลิเวอร์พูลแพ้ต่ออีกแมตช์หนึง
หนึ่งสองสามครัว
ครัว
ถอกมึงอ่ะยกแก้ว.